การทำให้จิต ให้เกิดพลังบวก ฝึกจิตให้คิดบวก อย่างทรงพลัง การฝึกจิตให้คิดบวกอย่างทรงพลัง เรามาทำกันค่ะ นี่คือคำคมในวันนี้ วันคืนสิ้นไปดั่งไฟเผา กายของเราเปลี่ยนไปไม่คืนหลัง มียันห้าอย่ามัวหลงจงระวัง เมื่อกายพังเอาไปได้แต่บาปบุญ เรามาสร้างบุญสร้างกุศล สร้างความดีกันในวันนี้ ผลดีจะชักนำเรามาสู่สิ่งที่ดีๆในวันข้างหน้า ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววัน เราทุกคนมาทำความดีกัน เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ทุกสิ่งนั้นบังเกิดได้ ถ้าเรามันภาวนาศีล มันพูดดี คิดดี